กำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วย แพทย์สารวัตรชุมพลบุรีที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ วันนี้ก็มีเรื่องนำเรียน เฉพาะเรื่องพวกเราก็หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ เรื่องแรกก็คงจะเกี่ยวกับการ สร้างสำนักงานของเกษตรอำเภอนะครับ วันนี้หลังจาก ประชุมเสร็จนะครับ เชิญท่านกำนันทุกตำบลนะครับ ไป ทำสัญญาที่สำนักงานเกษตรกับช่างนะครับ แล้วก็ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับ การ ทำสัญญากับช่างนี่ต้องละเอียด นะครับ เพราะ ส่วนมากหรือเคยเห็นก็ นะครับ มีการบิดพลิ้ว นะครับ ดังนั้นท่านกำนันก็ต้องช่วย กันคิดนะครับ ว่าอย่างไรพวกเราจะไม่เสียเปรียบช่าง นะครับ เพื่อให้ได้รับ สิ่งที่ ถูกต้องที่สุดสำหรับสำนักงานเกษตรของเรานะครับ แล้วก็ ให้กำนันทุกท่านนะครับตามตามที่ผมแจ้งนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกัน งาน สิบ สิงหาที่ผ่านมา ก็ถือว่า เสร็จ เรียบร้อยไปด้วยดี แบบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ หลายท่านนะครับ ก็คงไม่เป็นไรนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งทางการเงินของ ชมรมนะครับ ได้ให้มานะครับ เมื่อวันที่สิบนะครับ รับจากพี่น้อง นะครับ ผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท นะครับ หัวหน้าราชการ ต่างๆนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รวมยอด ห้าหมื่น สามพันห้าร้อย นะครับ ส่วนค่าใช้จ่าย นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท นะครับ ยอดคงเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท นะครับ ผมจะพูดคร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็ท่านมอบหมายให้ท่านกำนันหนองเรือกับท่านกำนัน ไทยกะลานะครับ ท่านใช้บัญชีนะครับ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยสงสัยส่วนไหนก็สอบถามท่านได้นะครับ ผมก็เหมือนท่านนะไม่ได้ถือบัญชีเองนะครับ เป็นเพียงประชาสัมพันธ์นะครับ ก็นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ค่าใช้จ่ายในงาน นะครับ แล้วก็อีกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ทุกท่าน นะครับจะต้องทราบร่วมกันก็คือ งานเทศกาลปลาไหล นะครับ ปีนี้ พวกเราจะไม่ได้ร่วมจัดเหมือนอย่างปีที่แล้ว ปีที่แล้วได้ร่วมจัด เกี่ยวกับรำวงนะครับ เนื่องจากว่าผมมองดูแล้วนะครับ จัดรำวงก็ มันมีแต่เงินเอาใจทั้งหมดนะครับบ่ค่อยได้ มีใครมาช่วยเท่าไหร่นะครับก็ปีนี้ก็ของงด เราจะ ไปช่วย ท้องถิ่นนะครับเหมือนเหมือนเช่นเคยที่ที่เคยทำมาหมายความว่า เราจะไปช่วยทางเทศบาลทางอบตเขาจัด นะครับเราจะไม่ไม่มาจัด กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับแม้กระทั่งบูธงานนะครับเราก็ คงไม่ต้องจัดแล้วเนาะเพราะเราจะไปช่วยทางเทศบาลช่วยอะไรเราก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะอย่างไรทางเทศบาลทางอบตเขาก็ขาดเราไม่ได้เหมือนกันนะครับเราก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาไม่ว่าจะเทศบาลไหนหรือ อบตไหนเขาก็ต้องการกำนันต้องการผู้ใหญ่ผู้ช่วยของเราอย่างอย่างอย่างพวกเราเนี่ยไปช่วยอยู่แล้ว นะครับดังนี้ก็คิดว่าพี่น้องก็คงจะไม่ว่าอะไรกันนะครับ ปีนี้เราจะไม่มีการมาจัดงานแบบแบบอย่างปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเรามีรำวงมาร่วมกับทาง ท้องถิ่นนะครับแต่ปีนี้เราขอเอาแรงกายแรงใจไปช่วยแต่ละท้องถิ่นก็แล้วกันนะครับดังนั้นก็เรียนให้ท่านได้ทราบนะครับแล้วก็สำคัญอีกงานหนึ่งนะครับซึ่งผมก็เกริ่นๆไว้แล้วนะครับหลังจากนี้ก็คงจะได้ปรึกษากับท่านพี่กำนันนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การ ชักชวนพวกเราทุกคนเนี่ยไปพักผ่อนนะครับหลังจากเทศกาลปีใหม่เสร็จนะครับก็คงจะประมาณสัก ไม่ไม่ไม่ถึงปลายเดือนนะครับประมาณสักครึ่งครึ่งเดือนมกรานะครับเดี๋ยวปรึกษากับทางพี่กำนันก่อนนะครับว่าเราจะมุ่งหน้าไปที่ไหนโดยค่าใช้จ่ายอย่างไร นะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเพราะท่านก็เหน็ดเหนื่อย มากนะครับแต่ละปีอันนี้ก็หลายปีแล้วที่ท่านไม่เคยเห็น ความสำคัญตัวเองเลยนะครับมีแต่ช่วยเหลือพี่น้องมีแต่ช่วยเหลืออำเภอมีแต่ช่วยเหลือหัวหน้าส่วน มีแต่ช่วยเหลือชาวบ้านมีแต่ช่วยเหลือครอบครัวแต่ท่านไม่เคย ไม่เคยให้ความสุขแก่ตัวเองเลยนะครับปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าอยากจะพาไปเที่ยว นะครับที่ใดที่หนึ่งเดี๋ยวจะปรึกษากับพี่กำนันแต่ละตำบลก่อนนะครับดังนั้น ไอ้ต้องเริ่มเก็บเงินไว้เด้อมีขาเก็บเกี่ยวก็เก็บไว้เสียเสียงไว้เสียงสามีเสียงภรรยาไว้ นะครับจะได้ไปเที่ยวน้ำชมลมแพละปีนี้ ครับก็อย่างไรก็จะปรึกษากันครับ ก็คงมีมีอะไรท่านอะไรจะสอบถามไหมครับเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับงานของเรานะครับ ถ้าไม่มีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กำนันประชุมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ